สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว แจ้งให้ลูกค้าได้ทราบครับผม เป็น โปรชุดดักนกกวักครับผม ที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งในรอบเช้าวันที่ 22 เดือน 7 ปี 64 ครับผม นี่ก็เป็นโปรชุด 990 บาทครับผม ที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ สิได้จัดส่งให้ลูกค้านะฮะก็ถือโอกาสมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบ เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดเนื้องานชุด 990 บาทได้หยังแหน่เดี๋ยวมาชมกันเลยครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น ชุดดักนกกวักครับผมชุดพร้อมต่อนี่ฮะ หนึ่งชุดลูกค้าสิได้ เดี๋ยวมาชมไกลๆรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนเลยครับผม คืนแขวน 41 บวงแบบหมุนได้ครับผมพร้อมโดยลังเก็บ นี่ฮะกระดิ่ง2อันครับผมกระดิ่ง2อันนี้ใส่ไว้ให้แล้ว นี่ฮะพร้อมด้วย นี่ฮะแฟลชไดเสียงครับผมลงให้หลายเสียงครับพร้อมด้วยลำโพง แล้วก็นกกวักย่างครับผม นี่ก็เป็นชุดพร้อมใช้งานครับผม990 บาท ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม นะฮะรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์รับประกันให้ครับผมนะฮะเนื้องาน ค่ายเซียนครืนก็ตามภาพที่ลูกค้าได้เห็นเลยครับผมเป็นงาน นี่ฮะใหม่ๆครับผมเปิดขายกัน ตามวันที่ครับผมเพื่อความชัดเจนในการซื้อขายสินค้าทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็เน้น การเปิดขายตามวันที่ครับผมนี่ฮะ สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับผมเดี๋ยวสิพาไปชม นี่ครับ นกกวักก็มีอยู่ 30-40 ตัวครับตอนนี้ นี่ครับ มีพร้อมจัดส่งครับผม ก็ถือโอกาส มารีวิวแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบกันครับผมสำหรับท่านที่สนใจหรือว่าอยากสั่งซื้อแยกชุดก็มีครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากสั่งซื้อแยกชุดก็มี เปิดขายทุกอย่างทุกแบบครับผมสนใจแบบใดก็ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมทักเฟซทักไลน์หรือว่าสิโทร นี่ฮะแล้วแต่สะดวกครับผม ก็เป็น ชุด990 บาทครับผมมีคืนแขวน41 บวง พร้อมโดยลังเก็บกระดิ่ง2อันแฟลชไดเสียงแล้วก็ ลำโพงไร้พางครับผมแล้วก็นกกวักย่างก็เป็นชุดพร้อมต่อพร้อมใส่งาน ตอนนี้ก็ ยังจัดโปรให้เรื่อยๆครับผมในยุคโควิดก็สำหรับท่านที่ตามหาหรือสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมหรือว่าสิแจ้งชื่อที่อยู่ทางใต้ช่อง YouTube นี่ฮะแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็พร้อมด้วยเบอร์โทรครับผม ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทาง สำหรับท่านที่สนใจก็ นี่ฮะติดต่อเข้ามาได้ครับผม นี่ก็สิจัดส่งในรอบเช้าครับผม เป็นชุดดักนกกวัก นี่ครับชุดดักนกกวัก5ชุด ก็ถือโอกาสมารีวิวแจ้งให้ลูกค้า นี่ฮะได้เบิ่งรายละเอียดเนื้องานของท่าน เนี่ยก่อนจัดส่งก็ฝากบอกต่อๆนะครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเข้าชมเข้าเห็น กดติดตามไปเลยครับผมทั้งค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ มีรายละเอียดสินค้าใหม่ๆก็สิมาแจ้งให้ได้ทราบกันเรื่อยๆก็ขอ ฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ